สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ใบมันบ้านนาจะพาเพื่อนๆมาดูข้าวนะคะ ข้าวกำลังออกรวงสวยงามมากค่ะ แต่ก็มีนกนะคะ ลงมากินข้าวของใบมัน ฟังเสียงเลยค่ะ น้องร้องกระจอกกระแจกนะคะเพื่อนๆ นู่นไงคะ ดูเลยกำลังบินลงมาเชียวค่ะ แต่ว่าเขาจะกินก็ให้เขากินไปเถอะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำนาด้วยนะคะ ดูเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นนกคูลานะคะ ตัวเล็กๆ น่ารักมากค่ะ เยอะมากนะคะเพื่อนๆ ข้าวของใบมันเป็นข้าวเล็บนกนะคะ เพราะว่าเมล็ดสั้นนกก็เลยชอบค่ะเพื่อนๆ ดูเลยค่ะ เป็นฝูงนะคะ อู้เยอะมากค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลย ฟังเสียงเขาคุยกันนะคะ สนุกมาก เขาสนุกเขาดีใจมากที่ได้มีอาหารอันโอชะ อาหารโอชะของนกนะคะ ก็เป็นข้าวที่กำลังจะ เข้าเป็นน้ำนมแล้วนะคะ บางช่อรวง บางรวงก็เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ใบมันเห็นฝูงนก รู้สึกเสียวไส้ชะแวบเลยค่ะเพื่อนๆ ว่านกมากินข้าวของใบมัน ดูเลยค่ะเพื่อนๆ สนุกใหญ่เลยฝูงนก คุยกันสนุกมาก ไม่กี่วันก็คงจะได้เก็บเกี่ยวกันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวใบมันจะหาเศษไม้ เขวี้ยงไปนะคะ จะให้เพื่อนๆได้ดูว่าฝูงนกใหญ่ขนาดไหนนะคะเพื่อนๆ พอเห็นใบมันก้มเอาไม้เขาก็บินเลยนะคะ โอ้ยไม่กลัวเลยเพื่อนๆ ไม่กลัวเลย เดี๋ยวใบมันจะให้เพื่อนๆพบกับข้าวตอนที่ข้าวสุกเหลืองอารามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ